กลับมาติดตามข่าวกันต่อในช่วงนี้นะคะมาดูประเด็นทางเศรษฐกิจแล้วก็ประเด็นที่หลายคนเนี่ยโอ้โหรอกันเหลือเกิน
ครับ ครับ
ดิจิทัลวอลเล็ตนะคะว่าสรุปแล้วจะเป็นอย่างไรทีนี้ก่อนที่จะไปสู่กระบวนการว่าจะทำได้ทำไม่ได้เนี่ยก่อนหน้านี้มันมีการส่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้
อ่า ครับ
ไปให้คณะกรรมการกฤษฎีกาได้ตีความกันออกมา
อืม
และตอนนี้มีการส่งกลับมาแล้วนะคะส่งความเห็นเรื่องการออกพรบกู้เงิน 5 แสนล้านบาทกลับมาที่รัฐบาล
ครับ
โดยเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ยืนยันว่าเป็นการให้ความเห็นตามข้อกฎหมายบนพื้นฐานข้อเท็จจริงคือกฤษฎีกาไม่ได้บอกนะว่าทำได้ไหมกู้ได้เปล่าหรือกู้ไม่ได้
อา เพราะกฤษฎีกานี่คือที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล
ใช่คือแค่บอกว่ามันมีเงื่อนไขแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับ ถูก
ถ้าจะทำเนี่ยรัฐบาลมีหน้าที่จะต้องพิจารณา
ตามตัวบทกฎหมาย อา
ว่า บอกไปแล้วนะ
ครับ
มันมีเงื่อนไขแบบนี้นะถ้าอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
ไม่มีการชี้ไม่มีการบอกไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองไม่มีทั้งสิ้นเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ใช่สี่แยก
ครับ ไม่มีไม่มีไม่มี เออ อำนาจการตัดสินใจอยู่ที่รัฐบาลนายกรัฐมนตรีไงครับ
ถูกเพียงแต่มีข้อเสนอแนะซึ่งตอนนี้พอเรื่องกลับมาแบบนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนชุดใหญ่
อา ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มีคณะกรรมการทำอยู่
อืม
แล้วท่านก็บอกว่าให้มั่นใจเถอะยังไงโครงการนี้ต้องทำต่อ
อา
แล้วก็จะไปตามไทม์ไลน์เดิมที่ได้วางเอาไว้นะคะ
ครับ อา
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือที่ประชุมครม.เนี่ยนะคะก็ไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้นะ
ครับ
เนื่องจากว่าต้องนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทชุดใหญ่ก่อนคือก่อนจะเอาเข้าครม.เดี๋ยวขอคณะกรรมการหลังจากกฤษฎีกาส่งเรื่องกลับมาไปคุยกันก่อนว่ามันจะต้องเป็นยังไงนะคะตอนนี้ยังดูวันและเวลาในการนัดประชุมอยู่แต่ที่สำคัญท่านนายกบอกว่าต้องรับฟังความคิดเห็นของทุกคนและก็ต้องพูดคุยกันตอนนี้ยืนยันค่ะว่าจะสามารถเดินหน้าโครงการต่อได้ตามไทม์ไลน์เดิมคือเดือนพฤษภาคมนี้ฟังเสียงบางช่วงบางตอนของท่านนายกหน่อยค่ะ
อืม
ผมก็อยากจะฟังความคิดเห็นของทุกๆฝ่ายด้วยนะครับเพราะว่าท่านบอกมาบอกให้ฟังความเห็นทุกฝ่ายก็ต้องมีทั้งเลขาธิการสภาพัฒนา นะครับมีผู้เชี่ยวชาญและคณะกรรมการของดิจิทัลวอลเล็ตทุกคนนะครับ ต้องความสำคัญของทุกเสียง ท่านไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้หรือทำได้นะครับเป็นเรื่องของดุลพินิจแล้วก็เรื่องของที่ต้องฟังความคิดเห็น ก็ถึงบอกว่าต้องมีการประชุมคณะกรรมการนะครับ
ในโดยส่วนตัวของท่านนายกคิดว่าเรื่องนี้มันยังไปต่อได้ใช่ไหมคะ
อ๋อไปต่อได้แน่นอนครับชัดเจนครับ
เนื้อหาการตอบข้อหารือของกฤษฎีกาว่ายังไง
แต่เดี๋ยวขอประชุมก่อนนะครับก็จะตอบทีหลังนะครับ
ไปต่อได้นี่มันจะทันปี67ไหมนายกบางคนบอกว่าอาจจะไม่ทันหรือเปล่า
ณเวลานี้นะครับก็ยังยืนยันตามไทม์ไลน์เดิมนะครับ ก็ต้องขอประชุมก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดท่านผู้ทรงคุณวุฒิหรือคณะกรรมการมีข้อสงสัยมีข้อเสนอแนะอะไรอีกหรือเปล่า นะครับก็อย่างที่บอกครับนัยยะสำคัญของกฤษฎีกาคือต้องฟังความคิดเห็นของทุกๆฝ่าย นะครับ
ยืนยันว่าออกพระราชบัญญัติกู้เงินได้
ยืนยันว่าถ้าเกิดออกก็ออกเป็นพรบครับ
เรื่องนี้นะคะทางด้านนายประกรณ์นิลประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาก็บอกว่าคือกฤษฎีกาเนี่ยก็ส่งความเห็นกรณีที่กระทรวงการคลังสอบถามถึงการออกร่างพรบกู้เงิน 5 แสนล้านบาทกลับไปยังคณะรัฐมนตรีและในความเห็นก็ตอบเป็นข้อกฎหมายที่ระบุไว้ในพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐพ.ศ.
อืม
2561 มาตรา 53 ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณากันต่อไปค่ะว่าจะดำเนินการเรื่องนี้เข้าเงื่อนไขหรือไม่ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามเพิ่มเติมอีกว่าเมื่อสักครู่นี้ท่านนายกบอกว่าออกเป็นพรบใช่ไหม
ครับ
การออกเป็นพรบไม่ใช่พรกย้อนแย้งคำว่าวิกฤตไหมเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาก็บอกว่ากฎหมายวินัยการเงินการคลังเพียงแต่ระบุไว้ว่าให้กู้ได้
ครับ
โดยตราเป็นกฎหมายเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพรบหรือพรกก็เป็นกฎหมายทั้งสิ้นทีนี้อย่างที่นักข่าวถามแบบนี้เพราะว่าถ้าเป็นพรบเนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นกฎหมายที่บังคับใช้อยู่ตามปกติ
ผ่านสภา
แต่ถ้าเป็นพรกอันเนี้ยมันอยู่ในสถานการณ์อันจะเป็นเร่งด่วนหรือสถานการณ์ฉุกเฉินเขาก็เลยมองว่าการกู้เงินนี้มันน่าจะต้องเป็นพรกเหมือนที่คุยกันตั้งแต่แรก
ครับ
แต่ทีนี้กฤษฎีกาก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นพรบหรือพรกก็คือกฎหมายทั้งสิ้น
อืม
นะคะส่วนนายสถิตลิ่มพงษ์พันธ์สมาชิกวุฒิสภาก็บอกว่าความเห็นของกฤษฎีกาที่อธิบายตามข้อกฎหมายภายใต้เงื่อนไขพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐปี 61 เนี่ยมาตรา 53 เกี่ยวข้องกับวิกฤตของประเทศและมาตรา 57 เกี่ยวข้องกับความคุ้มค่าในการดำเนินการก็มีความเห็นว่ารัฐบาลต้องเรียกประชุมหน่วยงานเศรษฐกิจแล้วนะคะเพื่อมาปรึกษาและตกลงกันคำนิยามเศรษฐกิจตามความหมายของพรบวินัยการเงินการคลังเป็นอย่างไร
อืม
ถึงขั้นวิกฤตหรือยังเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการดำเนินงานเนื่องจากว่าแต่ละคนก็อาจจะมีมุมมองความวิกฤต
ครับ
แตกต่างกันออกไปฟังเสียงท่านสวค่ะ
การที่จะบอกว่า วิกฤตหรือไม่วิกฤต ก็คงขึ้นอยู่กับว่าจะยึดคำนิยามไหน ซึ่งผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดที่รัฐบาลควรจะทำคือควรจะประชุมหน่วยงานทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ กระทรวงการคลัง สภาพัฒน์ ธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อที่จะตกลงกันว่า คำว่านิยามทางเศรษฐกิจ ในความหมาย ของพรมวินัยการเงินการคลังรวมถึงอาจจะปรึกษาคณะ กรรมการตามพรบวินัยการเงินการคลังด้วยก็ได้ว่า ถึงขั้นวิกฤตหรือยัง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วก็ต่างคนต่างมีคำนิยามที่แตกต่างกันไป ในการบริหารราชการนั้นก็จะต้องมี หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือชุดใดชุดหนึ่ง ที่จะต้องบอกแนะนำรัฐบาลว่าถึงขั้นวิกฤตหรือยัง เพราะว่าถ้าหากว่าไม่ได้มีคำนิยามนี้และทำไปก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะมีการโต้แย้งมีการวิวาทะ กันทั้งทางวาจาและทางคดีกันมากมาย ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติงาน
ชัดเจนนะคะกฤษฎีกาบอกภายใต้เงื่อนไขและสิ่งที่สำคัญก็คือมันเกี่ยวข้องกับวิกฤตของประเทศและก็เกี่ยวข้องกับความคุ้มค่าในการดำเนินการหรือเปล่า
ครับ อา
ซึ่งรัฐบาลจะต้องไป
ครับ
หาข้อ ยุติให้ได้ว่ามันสอดคล้องกับเงื่อนไขที่กฤษฎีกาตอบกลับมาใหม่
อย่างที่ท่านสวบอกไปเรื่องกฎหมายคุณผู้ชมครับมันสามารถพลิกแพลงไปดิ้นได้แล้วแต่ใครจะตีความอย่างไร
ใช่ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันแล้วว่าสำคัญก็คือกฤษฎีกาบอกว่าต้องฟังความคิดเห็นให้รอบด้าน เรื่องนี้ยังไม่จบนะฮะต้องคุยในคณะกรรมการหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพื่อดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่านายกยืนยันแล้วว่าผลักดันเป็นพรบเข้าสู่สภาไม่ใช่พรกที่รัฐบาลจะทำเองถูกไหมอ่ะว่ากันไปนะครับ
ค่ะ